งัวน้อย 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 ใหม่ๆก็ลงน้ำอีกแล้วครับ แดงแดงแดง อันนั้นนั่นน่ะนั่นน่ะ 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 เก๋เก๋บ่เอาบ่เอาลูก กุกกี้คะ เสียงหมาหน่อย มาดูวัวน้อย อายุ 1 ปี 5 เดือน ครับ เหนื่อยมากไข่แดง <laughs> ไข่แดงมาเลี้ยงวัวครับ ไข่แดงครับ ของเฟียงโบราณ ป่ะย่างไปเบิ่งต้นไม้ปะเฮา ไข่แดงลุกแล้ว ดูต้นไม้ กองเฟียงใหญ่กองเฟียงโบราณ เตรียมพื้นที่สำหรับปลูกข้าว บ่อเลี้ยงปลาครับ ไปแล้วหมาน้อย ไปแล้ว ลงน้ำแล้ว อ้าว แช่น้ำแล้ว อ้ายฮ้อนครับ เล่นน้ำแล้ว น้ำลดลงหลายคัก พบสัตว์ประหลาดหนึ่งตัวครับ หนูร้อน ธรรมชาติบ้านเฮา โพนเก่าแล้วจ้ะนี่ อันนี้โพนโบราณ แต่ก่อนก็ฮกๆ แต่ตอนนี้ก็แบบ เหลือแค่นี้ โพนโบราณ ทำนา ไถเตรียมสำหรับเฮ็ดนาเด้อจ้ะ ดำนา เสียงหมา ไปดูบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง ต้นม่วงจ้ะพี่น้อง ม่วงเขียวเสวยปีนี้บ่ดกแล้วจ้ะ ลงเอียงไว้นำคันแท ต้นแตงโม หนองน้ำ นกก็หลายหลาย นกธรรมชาติ นี่บ่อน้ำ น้ำก็บกลงคัก บ่อโบราณ โอ้ ปลา ปลาบ่อน มีกอบัวด้วย ดอกบัว อู้ กุ้งเต้น พาลงไปดูข้างล่าง ไอ้น้อยๆ แล่นมาใหม่ๆ ก็ลงน้ำอีกแล้วครับ นี่ เราจะไม่เห็นปลาบ้อนนะ เพราะว่าหมาลงน้ำไปแล้ว ครับ เห็นแต่หมาบ้อน ชิวาว่า นี่ต้นบกม่วงน้ำดอกไม้ แต่ว่าปีนี้มันบ่ดกเด้อจ้ะ มันไม่ดก เอ้ย งัวน้อย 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 ไปแล้ว <laughs> ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป
อย่างนี้ไง การกินมันจะบ่เล่ม คือมันเมื่อย จะขายที่ไหนไม่ได้อย่างนี้นะ สีหน้าหรอก เบื่อเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวคือว่า